ตอนนี้ฝนตกอีกครับกำจัดนะตอนนี้การกดไลค์ก็ยังโหดเช่นเดิมนะครับเนื่องจากเราดูแลชาวเมืองดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นยิ่งอย่าง ผมกำลังคิดจะอัปเกรดบ้านแถวๆนี้นะครับผมเพิ่มเติมนะ หลังนี้ก็ได้นะครับผมอัปเกรดไปเลย เราอัปเกรดบ้านหลังนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มทำให้เป็น อุตสาหกรรมรองเท้าแล้วนะครับทุกคนเราจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของชาวเมืองขึ้นไปอีกนะในส่วนของ clothing เนี่ยคือตอนนี้เรามีแต่เสื้อผ้า tier 1นะถ้าทุกคนมาดูตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นสี่เหลี่ยมด้านหน้า leather linen แล้วก็ yarn ใช่ไหมครับตรงนั้นจะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นแนวตะแคงขึ้นมานิดนึงแล้วเขียนว่า1ใช่ไหม อันเนี้ยคือ tier ของมันนะระดับของคุณภาพสินค้านั่นแหละนะครับผมนี่เป็นระดับ1นะแต่ถ้าเกิดเป็นclothes shoe หรือว่า cloaks เนี่ย อันนี้เป็นสินค้าระดับแปรรูปขึ้นมาก็จะเป็นขั้น2แล้วนะผมสินค้าขั้น2เนี่ยก็จะเติมเต็ม ส่วนต่างๆได้นั่นเองนะผมคิดว่าจะทำรองเท้านะผมให้ชาวเมืองนะแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาใช้อะไรทำนะผมก็เดี๋ยวดูก่อน ก่อนอื่นอัปเกรดไปก่อนนะผมก็จะตรงตามสิ่งที่ การอัปเกรดเมืองต้องการด้วยนะการมาสร้างที่นี่เนี่ยจะทำให้เราสูญเสียครอบครัวที่ทำงานได้1ครอบครัวนะผมแต่เติมเต็ม นะฮะในส่วนของการ ผลิตรองเท้าขึ้นในอนาคตนั่นเองนะผมเราจะมีรองเท้าเพียงพอสำหรับทุกคนแน่นอนนะครับในอนาคตนะ ก็อย่างที่บอกว่านี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่ต้องกังวลไปแต่อย่างใดนะครับปม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถคิดคำนึงถึงการผลิตในส่วนของชุดต่างๆนะครับถ้าเกิดเราเอาเมาส์มาชี้ที่ militia หน่วยต่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้นะว่าแต่ละ militia เนี่ยเขามีความต้องการในเรื่องของชุดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อนะผมหรือว่าเสื้อเกราะตัวเล็กนะผม chainmail นะ พูดง่ายๆคืออัพความแข็งแกร่งให้เริ่มเทียบเท่า retinue ขึ้นเรื่อยๆนะผมเพราะว่า retinue เนี่ยถ้าเกิดดูที่ stat นะผม retinue เขาโหดมากนะผม armor อยู่ที่17นะฮะเด็กแว้นเนี่ยอยู่ที่ข้างบ้านผมนะฮะแล้วก็ <laughs> spear เนี่ยอยู่ที่armor อยู่ที่5เท่านั้นเองนะครับ shield อยู่ที่7เนาะ อันนี้ shield อยู่แค่ที่2แต่ว่า armor เนี่ย17เนี่ยแล้วก็ทางฝั่งของนักธนูเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับผมระยะยิงที่ไกล นะครับผมแล้วก็พลังโจมตีที่รุนแรง แค่นั้นเองนะครับผมถ้าให้เทียบกันเนี่ย balance ทางฝั่งด้านหน้าเขาจะตายกันยากกว่าแล้วก็ยื้อเวลาได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นพวกเหล่าพลหอกเนี่ยเขาจะเก่งเมื่อแบบ เมื่อต่อสู้ร่วมกับเพื่อนนะครับผมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมร่วมกับ เหล่า พันธมิตรนะฮะทหารพันธมิตรที่มาช่วยกันนะผมก็จะทำให้ส่วนของทหารพลหอกเนี่ยแข็งแกร่ง นะครับผมเนื่องจากว่าสามารถ ที่จะ เขาเรียกว่าไง รอเวลาได้นะครับผมรอเวลาจนกว่าเพื่อนจะมาได้แล้วตอนนี้ครับผมไอ ฮิลเดโบลต์วอนบรอนเต้ใช่ป่ะวะบรอนเรนบรนรอน กำลังเข้าชิงนะครับผมวอลแบรนด์นะครับผมที่เป็นส่วน mid ของ map เลยนะครับผมไอ้นี่จะมา mid lane ไงทุกคนนะ คือเราเนี่ยจะเตรียมพร้อมทำศึกกับมันก็ได้เช่นกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามีประชากรทั้งหมด100 คนทั่วเลยนะมีประชากรทั้งหมด50 คนนะที่เป็นประชากรเลเวล1และประชากรเลเวล2อีก6ครอบครัวนะผมมีผู้ชาย12 คน พูดง่ายๆคือเรามีกำลังพลพร้อมรบเนี่ย62 ท่านนั่นเองนะครับผมซึ่งมาอยู่ณตรงนี้แล้ว64ท่าน54 ท่าน นะฮะ ก็มีตรง retinue อีก7นะครับผมก็ถ้าเราอยากสู้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้เงินส่วนตัวที่มีอยู่580นะครับผมในการกดบวกตรงนี้นะฮะ create new unit นะครับผมเข้ามาที่ hire mercenaries นะครับผมในการจ้าง ทหารต่างๆเข้ามาได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจ้าง เจ้าพวกนี่ได้นะครับผมนี่นะฮะกดตรงนี้นะ110 บาทเลยนะครับผม110 เหรียญอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมแต่แลกกับความแพงเนี่ยเราได้ unit นะครับผมที่ มีความคล่องตัวค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับผมนะ แล้วก็มีความมีโล่นะครับผม6แล้วก็มีตัวมีการถือโล่ด้วยมีชุดเกราะที่ป้องกัน damage ได้6พลังโจมตี2นี่ถือว่าไม่ได้ต่ำจนน่าเกลียดนะครับผมจริงๆพลังโจมตีที่ต่ำที่สุดรู้สึกจะเป็น1ของพลหอกนะ อัญเชิญมาได้เลยนะก็จะเป็นหน่วยเนี่ยทั้งหมด3หน่วยเลยนะครับผม เอามา2เลยก็ได้นะใช้เงิน200ในการนำ เจ้าพวก สองตัวนี้เข้ามานะครับผมแต่เราสามารถรอก่อนได้นะครับผมเพราะตอนนี้เขาประกาศสู้จริงเขาประกาศยึดจริงแต่ยังไม่ส่งในส่วนของทหารเข้ามานะครับผมก็ยังไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวรอสักพักได้นะครับผมโอเค ผมกำลังคิดอยู่จะสู้ดีไหมนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้มีความจำเป็นต้องสู้อะไรถึงขั้นนั้นนะถ้าผมอยากจะสู้ผมต้องกดตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะ ร้องการแย้งนะครับผมสิทธิ์ในการครองพื้นที่ที่ชื่อวอลแบรนด์ตรงนี้ นะครับผมเอาจริงเนี่ยในอนาคตก็ต้องสู้กันอยู่ดีนะ ผมไม่อยากเพิ่มประชากรให้มากยิ่งกว่านี้อีกนะมีทั้งหมด31บ้านเนี่ยเขาก็มากันเต็ม31บ้านเลย นะผมคือถ้าเราประชากรมากกว่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดการได้ไม่ยากเย็นแสนเข็ญอะไรมากมายผมคิดว่าเราจะลองสู้ดูนะครับผมศึกสงครามแรกในการแย่งชิงดินแดนอย่างเป็นทางการเลยนะครับตรงนี้ผมจะ ทำการประกาศสงครามนะครับผมเนี่ย declare นะครับผมอัลเบรสโตเจอกับฮิลลีเดอร์โบลต์นะครับผมเราสามารถส่อง Battlefield ได้นะหรือคือสนามรบนะกดที่ตัวนี้นะผมมันจะนำพาเรามายังสนามรบเลยทำไมสู้กันที่แดนกูล่ะ หือ อย่าสู้กันที่แดนกูสิครับโอเคฮะนี่เป็นสงครามใหญ่นะครับผมจะ ทำการส่งพลทหารเข้ามารวมตัวกันนะครับผม อ่ะผมให้เวลาเดินนิดนึงได้นะครับผม เพื่อที่จะ คุมนะเนี่ยเขาก็จะบอกว่า unit ของศัตรูได้โผล่มาแล้วในดินแดนของผมฝั่งขวาเลยนะครับผมนะตอนนี้กองกำลังที่เราเห็นนะครับผมอันนี้เราสามารถส่องได้นะครับผมเป็น brigand อันนี้อ่อนๆเลยนะอันนี้ไม่ได้เก่งเวอร์นะครับผมในส่วนของ stat เนี่ยอุ้ย เอาจริงโล่มันเยอะอยู่นะ ไอ้พวกนี้เนี่ยพลธนูเราต้องระวังนะเหมือนเป็นหน่วยไอ้นี่โอ้โหเดี๋ยวมันมีหน่วย retinue ประมาณในนี้เลยอะ36คนเลยอะ ชีชโอ้กองกำลังมันหนามากทุกคน อันนี้กำลังทรัพย์มันโหดนะครับผม นะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราเอง กองกำลังหนุนเราก็มาเหมือนกันนะผมจะทำการจ้าง2เจ้าเลยนะครับ sign contract นะพวกนี้จะมาที่สเวซู <laughs> แล้วก็ฮอฟสเตนเทนนะครับผมสั่งเข้ามาเลยนะฮะ ให้ทุกคนมารวมตัวกันนะครับแล้วดูกองกำลังผมนะตอนนี้นะฮะนี่ฮะยาวเหยียด นะครับผมเรามีแบบยับยับ นะ สั่งทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวสั่งทั้งหมดเงี้ยเหรอเอาใหม่ดิ เราดูก่อนนะผมกองกำลังเรามาโผล่ตรงไหนกันบ้างนะฮะ ผมยังไม่เห็นเลยนะ โอเค retinue นะฮะอันดับแรกเราเจอ retinue แล้วนะ retinue อย่าเพิ่งวิ่งนะเลือกเป็น push forward แล้วมายืนตรงนี้กันนะผมเล่นแบบธรรมดานะฮะแล้วก็ไอ้พวกนี้ออกมาแล้ววิ่งกันอีกแล้วนะครับผมไม่ต้องวิ่ง หนู ผมขอตรวจเช็คอีกนิดนึงนะครับผมว่าไม่ได้วิ่งกันใช่ไหมเพราะว่าถ้าวิ่งเนี่ยอันนี้ไม่ดี นะครับผม shoot at will ผมเอาออกก่อนดีกว่า นะพอเลือก shoot at will ผมรู้สึกว่ามันโฟกัสการยิงจนมันลืมหนี <laughs> ทุกคนให้เข้ามาโซนนี้ให้หมดนะ พวกนี้เนี่ยตอนนี้เรามาคำนวณสิ่งที่เรามีกันก่อนนะครับทุกคนเรามีกองกำลังที่เป็นพลธนูทั้งหมด3กองนะครับผมอันนี้คือกองเต็มเต็มเปี่ยมเลยนะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นของเรานะผมมีทั้งหมด40นายนะที่จ้างมาอีกราวๆ40นายเหมือนกันนะ36นาย แล้วก็หน่วยที่เป็น Light Mercenary Spearman เนี่ยเขาสวมใส่เกราะที่ค่อนข้างดีกว่าเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ย shield ได้ไปถึง8 Armor ได้ไปอีก8 Impaling ได้ไปอีก10นะผมหน่วยนี้จะเป็นหน่วยการแท้งที่ดีมากนะฮะเรามีเต็มหน่วยเลยนะผมแล้วก็มีInfantry ธรรมดาอีก4หน่วยเลยนะผมพูดง่ายๆคือถ้าเราจับคู่หน่วยนี้กับหน่วยนี้เข้าด้วยกันเนี่ยค่อนข้างโหดทีเดียวนะผม retinue ผมอยากให้เป็นหน่วย flank นะครับผมในการปะทะกันเนี่ย retinue จะเข้ามาสวนตูดทีหลังอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมการตีเข้าไปตีข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ retinue เราเนี่ยมี armor ถึง25เลยนะครับเพราะเราปรับแต่งบางคนมาด้วยนะก็ถือว่าโอเค แล้วก็ spear militia ของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเราต้องเน้นการใช้ทหารรับจ้างให้ดีนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีของ หน่วยธนูที่เรามีนั่นเองนะ มีแค่หน่วยธนูเท่านั้นที่เราสามารถเทียบเท่าเขาได้นะกองกำลังเราค่อนข้างเยอะกว่าฝ่ายศัตรูนะฝ่ายศัตรูมีทั้งหมด5หน่วยนะผมธนู1หน่วยนะฮะแล้วก็หน่วย infantry นะผมหรือทหารราบธรรมดานะครับที่ไม่ใช่พลหอกเนาะทั้งหมด2หน่วยแล้วก็มี bandit โง่ๆอันนี้เป็น bandit นะไม่ได้คือพวกนี้ไม่ได้อะไรนะมันถือโล่บางคนก็จริงนะครับแต่ว่าอาวุธที่มันใช้เนี่ยเป็นไม้บ้องนะครับ ซึ่งไม้บ้องเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงนะฮะในเกมนี้นะเนี่ย stat โจมตีมันอยู่ที่2นะครับ มาเทียบกับอื่นๆเนี่ยคือโล่พวกนี้มันอยู่ที่3 armor อาร์มงอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยอยู่ที่8นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย work กว่าแน่นอนนะมา ผมคิดว่าคนที่น่าจะถึงสนามรบก่อน ควรจะเป็นฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้น่าจะตามมาได้ทีหลังซึ่งน่าเศร้านิดนึงนะผมอยากให้ทหารรับจ้างชนก่อนแท้ๆนะแต่ถ้าเพื่อชัยชนะนะครับผมเสียประชากรก็ไม่เป็นไรนะนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมใจในการสู้รบอยู่แล้วนะ พลธนูนะผมขออนุญาต พลธนูเนี่ย ให้อยู่โซนขวากันไปก่อนนะครับผมนะ spear militia ขยับหน้ามานิดนึงนะครับผมแล้วก็ส่ง retinue ผมให้อยู่ตรงกลางไว้ก่อนนะ เป็นแบบนี้นะ militia ไว้ข้างหน้านะครับผม เพราะว่าในฝั่งของพลธนูเนี่ยเขายิงได้ทั้งไกลนะครับ เราตั้งฟอร์มแบบนี้เอาไว้นะเพื่อที่จะให้ศัตรูเนี่ยบุกทลายพลธนูไม่ได้นะครับผมนะ ต้องผมว่าตั้งเป็น L ดีกว่านะตั้งเป็น L นะ ไม่ใช่ L อ่ะเขาเรียกว่าไงทางตรงอย่างเงี้ยแล้วก็คือถ้าเขาจะมาเนี่ยเอาพลวิ่งเข้าไปทั้งแนวระนาบเลยนะครับผมเพื่อป้องกันในส่วนของ Archer Militia ของเราให้ได้ ทุกคนจะต้อง work ฮะนี่หน่วยแท้งทั้งหมดที่เรามีนะครับเราเอามาเพิ่มอีกนะมายืนเป็นตัว L ตรงนี้ฮะ ปึ๊บนี่หน่วยนี้ตั้งตรงไงคูชิบหายเลยครับผมเนี่ยโคตรคนเท่มาครับได้เวลาไอ้พวกนี้ใกล้ถึงแล้วฮะ The battle begin มาแล้วครับเราตั้งโซนแบบนี้นะผมสามารถขยับหน่วยธนู ตึ๊บๆขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะฮะหน่อยหนึ่งในการที่จะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับโอเคแล้วก็ไอ้พวก <laughs> นี้นะพลธนูให้มาอยู่นี่นะฮะพลหอกเข้ามาด้านหน้าด้วยเลยนะ มาประจันบานด้านหน้าด้วยเลย เราอันนี้แยกออกมาอาจจะเตรียมเอามาแฟรงค์ทางฝั่งนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะทำการย้ายธนูเข้าขวามานิดนึงนะครับผม ทั้งสองหน่วยเลยนะครับธนูสองหน่วยย้ายขวามาเลย นะฮะ ในการเข้าชนเนี่ยเราจะทำการจะต้องฆ่าไอ้พวกนี้ให้หมดนะครับผมโดยเฉพาะ retinue นะฮะแต่จริงๆเนี่ยฆ่าพวกนี้ก่อนได้จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผม พวกนี้กำลังบุกเข้ามานะเราสามารถกระเถิบได้น้อยหนึ่ง ผมกำลังสงสัยอย่างหนึ่งในเกมนี้นะครับเวลาเรากระเถิบเนี่ยเราไปทั้งฟอร์มที่เราตั้งไว้เลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับโอเค เราจะเอาธนูเหยียบเข้ามาอีกนิดนึงแถวๆนี้นะครับผม ประมาณลายนี้นะแล้วก็ พวกนี้เหยียบเข้ามานิดนึงนะครับผมเผื่อพลธนูโดนเราจะช่วยพลธนูได้ทันนะโดนอะไรบังวะ yes sir เหยียบเข้ามาครับตรงนี้พลเสริมเราใกล้จะมาแล้วนะฮะ เราจะให้เขามาอยู่เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับจะได้ช่วยกันยิงได้นะเพราะว่ามันมีการบังกัน ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ไอ้พวกนี้เริ่มยิงแล้วฮะเราจะมาทำการช่วยนะฮะ เราต้องมาช่วยกันนะครับ ตรงนี้นะช่วยกันเลย เฮ้ยอันนี้ยิงได้เลยนะผมคิดว่าสามารถเริ่มยิงได้เลย